สุขภาพดีแข็งแรง เดินหน้าไปเงินก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ สุขภาพดีก็เป็นสิ่งที่สำคัญ <laughs> แต่ว่าถ้าแม่นในฮั้วในสวนถ้าเรามีดิน มันก็จะบ่เห็นหุ่งปานใดนำ <laughs> เนาะ ยามมื้อเช้าข้อยลุกแต่ดึกแล้วก็เป็นว่านี่ กับลูกหลานอยู่ที่บ้านนี่แหละว่าซั้น อื้อ อยู่กับลูกกับหลานอยู่บ้านก็ถือว่าลูกหลานมาหาก็ครอบครัวอบอุ่นเนาะยายเนาะ ยายจอยบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะว่าซั้นเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี บ่มีบ้านมิดชิดสิไปนั่งอยู่ทางในสิบ่ได้ยินเสียงนั้นเสียงนี้ค่ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนา ธรรมชาติบรรยากาศบ้านนาแรงเนาะ เป็นข้าวกล้อง สีข้าวเป็นข้าวกล้อง โรงสีน้อย เจ้าของโรงสีบ่ใหญ่ ยุทธศาสตร์ประเทศไทย บ้านยายบันอยู่ฟากมาทางพี้ อะ สุดเขตฟากมันเดี๋ยวใส่หัว <laughs> อ่า ถ้าหกแปดแล้วก็ต้องเป็นหกเก้าบัดนี้เนาะ <laughs> อยู่กันยาวยาว โชคดีมีความสุขตลอดปีตลอด <laughs> อ่า โชคดีมีความสุขเด้อจ้า ขอบคุณหลายหลายเด้อ ที่เข้ามาส่งกำลังใจ โอ้ย เนาะ เว้าแล้วก็ได้ บางเทื่อก็ทักทายพี่ทักทายน้อง เออ ยืนยันตัวตนเปิดค่ามองเห็นสางนะกะลาสิเข้ามาพา พี่น้องเอ๋ย แม่นหยังติ <laughs> ตอนนี้เขาเจ้าบ่ทันมา ทักทายกันไปก่อนได้ คันเสียงเพลงเขาเจ้ามามื้อใด อย่าไป อืม แล้วแลง <laughs> กินข้าวต้มก็แล้วแลงแล้วพี่น้อง ที่มาเป็นหมู่เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณระบบ เอ ไอ ขอบคุณพี่มาร์คนะคะ ทักทายกันไปอยู่ดีมีสุข มีหยังก็เว้านัวหัวม่วนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบใจมากๆ เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกคน ส่งฮักส่งแพง อุ้ย ขอบ อืม แซ่บ กินกันเด้อ มามา เห็นข้อยล่ะเอา บ้านแบบโล่งๆ บ่ได้อยู่แบบอันมิดชิดเดะ มันก็ต้องมีเสียงบ่ลึงตึงตังแหน่ ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าอาทุกคนเด้อจ้า ขอบ อ่า ไปเที่ยวเผื่อด้วยเด้อ ก็ถือว่าไปเที่ยวนำ ไปทำบุญนำ ได้ไปเที่ยวนำเด้อนั่น คันเราออกจากบ้านถือว่าได้ไปเที่ยวนำตั่วยาย <laughs> มื้ออื่น อ่า ส่งใจจ้า คุณ คุณบรรทง ขอบคุณค่ะสำหรับหัวใจดวงน้อยน้อยเนาะ ข้อยบ่ได้ให้ใจข้อยอยู่บ่ <laughs> คุณยายสมพรบอกว่าสวัสดีคุณยม เพิ่นว่า เพิ่นชื่อยมบ่ ภาษาอังกฤษนั่นใด เพื่อนเพื่อนพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกคนจ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้ยายบรรทงดาบสมื้อนี้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ อืม ก็ไคกว่าเราอยู่ซื่อซื่อเนาะ เพราะว่าเฮาเงินเฮาน้อยก็ ถ้าไปฝากมันก็บ่พอสิได้เนาะพี่น้องเนาะ เงินลานใจเวิด <laughs> มีการล่มขนาด <laughs> หัวเราะว่ายังไงก็สบายสิจ้าว่าซั่นเนาะ ยินดีต้อนรับจ้าคุณน้องสุมาลีชัยมงคล กำลังรับชมคือกันเนาะสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่เด้อ ความทุกข์อย่าให้พ้อความเศร้าอย่าได้เจอเนาะ ปีใหม่สิมานี่ก็มีตั้งแต่ความสุขและก็ความเจริญนะพี่เนาะความทุกข์ความยากความลำบากปีหกเจ็ดให้เราผ่านมาผ่านมาแล้วเด้นี่เราเก่งขนาดใดเราผ่านมาได้แล้วแล้วก็อีกบ่ อยู่แบบโล่งๆเนาะคันแต่เช้าก็หนาวเด้นี่ โอ๊ยไปบ่ได้เห็นหุ่ง โอ๊ยบ่ได้เนาะ แบบโล่งๆอยู่นี่ล่ะ มื้อแลงไปเข้าดาวอยู่มื้อแลง <laughs> ยายบาดว่าสิลงวัดนำเพิ่น อือ สวัสดีทักทายจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ บ้านน้อยหลังนี้ยินดีต้อนรับเด้อ เติมใจยินดี ต้อนรับยินดีที่รู้จักนะคะ ขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆเด้อ อาจส่งท้ายปีเก่าตอนได้ต้อนรับปีใหม่จ้ะ ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีชัย ตลอดปีหกแปดเนาะ อ่ะความยายชุมพร แล้วก็ผู้ใดอีกเนาะเพิ่นเข้ามาก่อนหน้านั้น ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆ <laughs> อันตักบาตรอยู่จ้าแต่ข้อยบ่ได้อยู่ สิไปทำบุญ อ่าที่โคราชพี่คุณป้าคุณน้าคุณอา ทุกทุกคน เฟซบุ๊กบันทงระบดวันนี้มาไลฟ์สดจากบ้าน เป็นอิหยังน้อ เป็นหยังน้อคือเป็นจั่งซี้ <laughs> ไปตามระบบเพิ่นมาแบบใดเราก็ไปนำเพิ่นนั่นล่ะเนาะเพิ่นพาฟ้อนก็ฟ้อนเพิ่นพารำก็รำเพิ่นพาพาโยะก็โยะ อ่าคันแม่นนั่นก็เป็นห้าโมงขึ้นก่อน มื้อแลงว่าสิลงไปวัดนำเพิ่น อื้อแต่ก่อนก็สิเป็นห้าไอ้ ก็สิอยู่ไปนำสิมามื้ออื่น ลูกสาวเพิ่นสีข้าวไรซ์เบอร์รี่ คันแม่นนี่ก็ยังว่ามันขาวอยู่นี่ เอ้อเด้อ ท่าน เอ ไอ เอ้ย เอาแต่สิสะดวกเด้อ <laughs> สะดวกยามใดขึ้นยามนั้นโลดเด้อเวทีนี่เด้อ <laughs> เก็บอันเก็บนาอันเก็บนาทีเนาะยายเนาะ ฮ้วยสองสามชั่วโมงก็ขึ้นนั่งอยู่หั้นแหล้ว <laughs> ไป ไปไปสองมื้อพู้นเดะ อ่าออกจากบ้านเราก็สิเป็นสิบยามมื้อแลงเนาะ วันที่สิบยามมื้อแลงอ่าขออภัยที่มากนำเด้อ เสียง รถผ่านไปผ่านมา เพราะว่าถ้าแม่นยามมื้อเช้าก็กลัวมันหนาวแรงดาวบทก็สิขออนุญาตลาลงยามนั้นเด้อ เพราะว่าเสียงดังบ่ได้เนาะ สวัสดีทักทายจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ บ้านน้อยหลังนี้ยินดีต้อนรับเด้อ เติมใจเห็นคอมเมนต์แล้วสั่นโอ้ย เป็นพี่ก็เป็นคือเจ้าแหละน้องจ้า เออ เอาอีกเครื่องนึงมาจะค่อยได้เห็นนี่ก็สั่นนะมันแล้วแล้วพร้อมคือกันเนาะ แว่นตาเขาไปไว้ใส่เมื่อกี้ข้าวจะเป็นเม็ดแดงๆแบบนี้จ้ะยาย ดีจ้ายินดีต้อนรับจ้า อยู่ในหันบ่เห็นบ่เห็นนี่เห็นเห็นอยู่ในนี่แทนเออข่อยก็หัวจะคว่ำเหมือนกันข่อยก็หาเนี่ยมา กรรมการประกาศเสียงตามสายแล้ว ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าอาทุกคนข่อยคือบ่เห็นคอมเมนต์เก็บนี่เอาข้าวต้มให้เบิ่งเด้อสุกแล้วค่ะพี่น้องสุกแล้วคนติงบับปับก็ยังกัดเฮาได้อยู่ยุงก็ได้เก่งหลายนี่ข้าวต้ม สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่สามสิบสุกแล้วข้าวกำแต่ห่อใส่ดัวดำนำเห็นบ่โชคดีปีใหม่เออส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สุขภาพดีแข็งแรง เดินหน้าไปจอยบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะสันเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอืมก็มาทักทายพี่น้องก่อน ก่อนสิไปหันมานี่ต้องทักทายพี่น้องซะก่อนจะได้เดียวนี่เนาะอันเอ้ยนะคะคุณยายบัวพันธุ์ก่อนจังค่อยสิเห็น <laughs> เนาะมาผีกาแฟกับข้างหม้อไปแล้วได้ว่าเราก็ได้ฮักกันแพงกันมีหยังก็แบ่งกันพี่มากมาเบิดแล้วว่าจ้ะถ้าบ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้เด้อถ้าได้ก็อาเดินหน้าไปนำกันจับมือจูงแขนกันไปเนาะอันนี้มื้ออื่นอ๋อคุณยายจ่อยทักทายกับคุณยายชุมพรนะคะ สวัสดีค่ะเนาะสามจ้าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับดวงใจเนาะขอบคุณได้รับรับรับจ้าดวงใจน้อยๆให้แล้วอ่าคุณวันนี้ตอนเช้ามันหนาวพอดีไม่สบายตอนนั้นก็เลยไม่ได้ไม่ได้ขึ้นบ้านตอนเช้าไม่ได้เปิดตอนเช้าทีนี้มีบักสมใส่แล้วแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งน่ะเตรียมเรียบร้อยแล้วบ้านเจ้าตักบาตรบ่มื้ออื่นอันนี้สุกตัวสิใส่บาตรก็แบ่งไว้แล้ว <laughs> แบ่งใส่บาตรเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะไปพี่มากนำเด้อเสียงรถผ่านไปผ่านมาเพราะว่าถ้าแม่นยามมื้อเช้าก็กลัวมันหนาวแรงนาทีก็สิเป็นปีหกแปดแล้วเนาะพี่น้องเนาะโชคดีมีความสุขทุกคนเด้อ นี่ล่ะความโชคดีของเรา หนึ่งเราได้ไม่เจอหน้ากัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนความสุขนะคะ ความบ่ดีโยนไปกับปีเก่าว่าซั้นเนาะ อันบ่ใดบ่ดีนั้นบ่ต้องเอามานำเนาะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ อ่า มื้อนี้ก็ฟ้าวเปิดบ้านก็ยังว่า มื้อแลงว่าสิลงวัดนำเพิ่น อื้อ ไปสวด อั่น มนต์มันเงินนี่ ถ้าแม่นเราบ่ได้ไปไส แต่เราอยู่แต่บ้าน อันนั้นมันก็ไม่ต้องใช้มือละหน่อย ยิ้มให้กันวันละนิด ชีวิตเราก็จะแจ่มใส ยิ้มหลายๆก็เบิกบาน จะไปเห็นนะยายเนาะ เฮ้ยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้โห บ้านเจ้าหนาวแล้วยัง มื้อแลงไปเข้าดาวไสมื้อแลง คุณยายเนาะ อืม ยิ้มสู้ อือ จะทุกข์จะสุขจะเศร้า อิหยังก็ตามแต่ยิ้มสู้เนาะ ยิ้มสู้กับปัญหา ข้าวเหนียวดำ